ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนน้องไมค์ค่ะ วันนี้นะคะ น้องไมค์จะพาทุกคนไปแวะเที่ยวชมจังหวัดเพื่อนบ้านในภาคเหนือตอนล่างกันนะคะ เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ร่วมมือนานาชาติ ตามแนวระเบียงเศรษฐกิจหลวงพระบาง อินโดจีน เมาะลำไยหรือไลเมกนั่นเองนะคะ และจังหวัดที่เราจะไปเที่ยวชมวันนี้ก็คือ จังหวัดตากนั่นเองนะคะ ซึ่งจังหวัดตากมีสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เป็นเมืองการค้าชายแดนสำคัญนะคะ และก็มีด่านแม่สอดนะคะ ที่เป็นด่านการส่งออกสินค้าสำคัญของประเทศเลยนะคะ ก็สร้างรายได้ให้แก่ประเทศเราเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันค่ะว่าที่จังหวัดตากมีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง มีของฝากอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
จังหวัดตากเมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยเสน่ห์มากมาย มีสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลาย ทั้งธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์และงดงามด้วยขุนเขา ป่าไม้ น้ำตก วิถีชีวิตวัฒนธรรม วัดวาอารามอันสวยงาม รวมไปถึงบรรยากาศแห่งการช้อปปิ้งของเมืองชายแดนอย่างแม่สอด ด้วยความหลากหลายของสถานที่ท่องเที่ยวที่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว จึงทำให้จังหวัดตากเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ตอบโจทย์การท่องเที่ยวของนักเดินทาง ทั้งสายรักธรรมชาติ การผจญภัย วัฒนธรรม สายชิมหรือสายช็อป ก็มาเที่ยวได้ตลอดทั้งปี จังหวัดตากถือเป็นแหล่งรวมความหลากหลายทางธรรมชาติ มีสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังคือ น้ำตกทีลอซู ซึ่งเป็นน้ำตกที่สวยงาม ติดอันดับหนึ่งต้นๆของโลก ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง และเขื่อนภูมิพล ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนในดวงใจของใครหลายๆคน เนื่องจากสามารถมองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามจากบนสันเขื่อนได้ และมีเส้นทางให้นักท่องเที่ยวเดินป่าสัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิดนอกจากจะมีที่เที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามแล้ว ตากยังเต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอันงดงาม เนื่องจากตากเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับชายแดน จึงได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมมาจากเมียนมาอยู่บ้าง โดยเฉพาะที่อำเภอแม่สอด จะเห็นได้จากวัดไทยวัฒนารามที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี สร้างด้วยศิลปะแบบวัดในเมียนมา มีสีเหลืองทองอร่ามวิจิตรงดงามตระการตา เมื่อเที่ยวจุใจแล้วก็ได้เวลาช็อปจังหวัดตากมีสินค้า จี ไอ ที่ขึ้นชื่อ และห้ามพลาดที่จะนำไปเป็นของฝากได้แก่ แปจ่อเขียวแม่สอด ครกหินแกรนิตตาก และกล้วยหอมทองพบพระ ซึ่งแหล่งช้อปปิ้งที่ได้รับความนิยมคือ ตลาดริมเมยในอำเภอแม่สอด เป็นตลาดค้าขายสินค้าพื้นเมืองมากมาย ทั้งของประเทศไทยและเมียนมา มีสินค้าให้เลือกหลากหลาย นอกจากนี้ยังเป็นตลาดการค้าอัญมณีที่มาจากเมียนมาอีกด้วยอีกทั้งแม่สอดยังเป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญ เปรียบเสมือนประตูหน้าด่านชายแดนไทยเมียนมา บนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจแนวตะวันออก ตะวันตก East West Economic Corridor หรือเส้นทางหมายเลขเก้า อาร์ ไนน์ มีมูลค่าการค้าชายแดนไทย เมียนมา ปีละเกือบแสนล้านบาท ด่านแม่สอดจังหวัดตากถือเป็นประตูสู่ประเทศเมียนมาที่นับเป็นประเทศคู่ค้าทางชายแดนที่สำคัญของไทยเป็นอันดับสองรองจากมาเลเซียโดยด่านการค้าชายแดนไทยเมียนมาที่มีมูลค่าการส่งออกมากที่สุดคือด่านแม่สอดจังหวัดตากและเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้จังหวัดตากได้รับการจัดตั้งให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษนำร่องโดยมีสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาข้ามแม่น้ำเมยระหว่างอำเภอแม่สอดจังหวัดตากกับเมืองเมียวดีสหภาพเมียนมาทำให้การคมนาคมขนส่งระหว่างสองประเทศมีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางเชื่อมการคมนาคมขนส่งในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตกโดยมีการเชื่อมโยงการส่งสินค้าการเดินทางการท่องเที่ยวเพิ่มศักยภาพการค้าการลงทุนสี่ประเทศในอาเซียนได้แก่เมียนมาไทยลาวและเวียดนามเป็นเส้นทางขนส่งจากทะเลอันดามันไปสู่ทะเลจีนใต้เปิดประตูการค้าการลงทุนไปยังจีนอินเดียและบังคลาเทศซึ่งทำให้มีนักท่องเที่ยวและนักธุรกิจเดินทางเข้ามาจำนวนมาก
จังหวัดตากนะคะก็เป็นอยู่จังหวัดทางภาคเหนือตอนล่างนะคะของประเทศไทยซึ่งของเราเนี่ยจังหวัดจะเป็นลักษณะทางทางภูมิศาสตร์ก็คือจะแบ่งเป็นสองฝั่งก็คือฝั่งตะวันตกตะวันออกที่เขาคนในพื้นถิ่นเรียกนะคะในฝั่งตะวันตกเนี่ยก็จะมีเรื่องของการค้าชายแดนนะคะในเรื่องเศรษฐกิจเราก็จะได้เรื่องของการค้าชายแดนแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นสินค้าเกษตรด้วยลักษณะภูมิศาสตร์ของเราเนี่ยก็เหมาะแก่การเพาะปลูกนะคะก็นั้นสินค้าเกษตรก็เป็นสินค้าหลักส่วนหนึ่งนะคะในการที่เป็นตัวเลขทางเศรษฐกิจแล้วก็ภาคบริการด้วยจังหวัดตากอยู่ในพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษมีด่านที่แม่สอดนะคะในการที่ค้าขายกับประเทศเมียนมานะคะก็ตัวเลขในเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจส่วนหนึ่งแล้วก็มาจากเรื่องของการค้าขายตามแนวชายแดนนะคะแล้วก็ในเรื่องของสินค้าเกษตรเนี่ยเราก็มีหลากหลายตัวที่ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันข้าวโพดนะคะที่เป็นพืชเศรษฐกิจหลักแล้วนอกจากนี้เองก็ยังมีผักแล้วก็ผลไม้ผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดตากเนี่ยก็จะมีอะโวคาโดกับลำไยการปลูกอะโวคาโดในพื้นที่ของเราก็จะปลูกมานานแล้วนะคะอันก็เป็นพืชเศรษฐกิจอันหนึ่งที่สำคัญในพื้นที่
แม่สอดจังหวัดตากถือเป็นเมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวครบครันทั้งช็อปกินเที่ยวการเดินทางสะดวกเพราะมีสนามบินนานาชาติแม่สอดสามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งการค้าชายแดนการลงทุนการท่องเที่ยวและความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี และเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดที่จะดันมูลค่าการค้าชายแดนไทยเมียนมาให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องสามารถกระจายรายได้สู่เมืองท่องเที่ยวรองที่เป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษชายแดนที่สำคัญอีกด้วยหากใครกำลังมองหาที่เที่ยวพร้อมช้อปปิ้งแบบฟินๆ เก็บกระเป๋าแล้วมาเที่ยวจังหวัดตากกันเลย คำขวัญประจำจังหวัดตาก ธรรมชาติน่ายน ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองหมายและป่างาม
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนจังหวัดตากสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยนะคะ มีวัดวาอารามที่สวยงามมากๆ อย่างวัดไทยวัฒนารามนะคะ ทุกคนสวยงามวิจิตรการตามากๆเลยนะคะ ก็อย่าลืมแวะไปไหว้พระสักการะแล้วก็ถ่ายรูปกันมาได้นะคะ เมื่อเที่ยวกันอิ่มหนำแล้วก็แวะซื้อของฝากที่จังหวัดตากได้นะคะ ที่จังหวัดตากมีสินค้าขึ้นชื่อมากมายเลย และยังมีสินค้า จี ไอ ด้วยนะคะ ก็อย่าลืมนะคะทุกคนไทยเที่ยวไทยสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องไมค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อี พี หน้านะคะ จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าพาไปเที่ยวจังหวัดเพื่อนบ้านที่ไหนอีก ก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย